มาสวัสดีครับพบกับรายการของใหม่ออกก็ต้องลอง
เย้
อันนี้เป็น อี พี สองครับเมื่อ อี พี หนึ่งยุทธยุทธแพ้ไป อี พี สองเรียกยุทธลูกพี่มา
<laughs>
ตามบทตามบทตามบท
ยูยูเซอร์
นี่ตัวนี้ออกใหม่นะครับ ซี พี ศูนย์เจ็ด มีเสริมกระจุยกระจายนะครับตั้งแต่เวอรีน่ายูธเบิร์กแล้วก็มีดาจิเวลในที่สุดของเสริมเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีของสีเขียว แล้วก็ของสีเทาสีเทาสายใหม่เลยนะ แต่ว่า
ได้เวลาเปิดบริษัท
นี่เขาจะมา
แอบแบบ
ทวงบัลลังก์ยูธเบิร์กสักที
ไม่รู้ไม่รู้ไอไออะไรวะนิกไอ
เจอกับนี่คนนี้
ไฮ
คู่แค้นยูธเบิร์ก <laughs> กลายเป็นคู่แค้นยูธเบิร์กไปแล้ว
กูแข่งกูแข่งยูเบิร์กเลย
ไอนิก
นะ
ไอ
เออ
จะบอก
นิกไอนิกขี้โม้จำไว้มันเล่นดี
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยนี่ขนาดเมื่อกี้ตอนแรกตอนแรกเขาต่อให้นะต่อให้แบบโอเวอร์ตบตั้งตั้งแต่ต้นเกม
ไอพี่แต่ผมโจขึ้นมือนะ
นางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าลง
โอเคเราเริ่มก่อนนี้เนาะ
ต้องให้ลูกพี่แก้แค้น เรื่องนี้มันยอมไม่ได้
ต้องหา painkiller มาใส่จริงต้องหายาแก้ปวด
โอเค
อยากจะพูด
เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
เพนคิลเลอร์ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะ
สอง
รีมาใน
เป็น skin มาไรเดอร์
มาไรเดอร์ทาง
เก็บ
skin
เปลี่ยนสอง
เก็บสองใบ
แต่แต่แต่ก่อนหน้านั้นก่อนก่อน skin จะมาของ
แบบนะแบบนะจั่วสองใบ
บี ทีศูนย์หนึ่งอ่ะเขาก็จะรี
ใช่
โอเค
มาเดือนตุลา
มีมีแต่ของรีมาเต็มเลยอ่ะ เตรียมจับจ่ายใช้สอย
ชึบชึบโอเค
อ่ะแล้วก็แบนการ์ด
อ้าวบรรยากาศ โอเคเราเริ่มก่อนนี้เนาะ
อ้าว โอเคหายเรื่องก่อนเมื่อกี้บอกกันไกลไหมเหรอ
เออเออใช่ โทษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทิ้งไรผ่านเลย
โอเคตาเรา จั่วหนึ่งทิ้งน้องที่ตาไลท์เป็นรีโนสกิลน้องไข่จั่วหนึ่ง โอเคตีบันเลยไปพัน
เข้ามาเลย
ร้อยเช็คไม่มี ผ่านจ้า
ทิ้งไร ยูท ยูทหนึ่งโดนไรยูทสองไรทับโซบัสหนึ่ง เปิดทับสาม หยิบยูทหรือคอหนึ่งใบ คอชไนเซลที่เหลือไปเลี้ยงได้ บาสชไนเซลลงสนามเปิดห้า
ไปกับพนันดีกว่าคุณ เด็กรุ่นพี่
คอเซกวันน่ะ
เซวาน่า
เอ่อ เซกวันน่าคอนติเนียเทิร์นทุนบวกสองพัน
โอเค
แวนเป็นยูท
เออผมตัดชื่อยูเบิร์กไปครับ
เท่ากับว่าตีสองหมื่น
อ่ะช่างแม่ง โยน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  สิบแปดสิบแปด
สิบแปด เดี๋ยวนะ สมมติถ้าเกิดนี่สิบแปดปุ๊บ อันนี้สิบห้า เป็นยี่สิบห้าอันนี้ปล่อยเลย
ขี้พาว
อืม damage หนึ่งคีย์พลังให้แวน damage สองไม่มี
สองห้า
สองห้า การ เฮ้ยไม่พอ
ขาดหมื่น
ให้หมื่นห้า
ผ่านเลยผ่านเลย
ชึบแล้วก็จั่ว
หมื่นให้หมื่นห้าไม่กลัว
ให้วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่
ทิ้ง
โชว์โชว์ว่าเรามีของดี
ทิ้งกระลองได ไปเป็นเรยุ คอน้องที่ตาจากกอง
น้องชายเนี่ย
ชอลงช่องนี้โอเคแล้วก็สับ ชึบ ชึบ โอเค ทีนี้ คอบาโก้
อืม
อ่ะตีบันก่อนสิบ
เข้ามา
ได้เช็ค ไม่มี ตีบันเลยดีไหมดูฟาดข้างดีเมื่อกี้ใบเอ่ย
หกใบ
หกใบ ตีข้างสิบห้า ผ่าน
อืม ทิ้งไว้ อ่ายูทสองไม่กดกดเทคเมื่อโดนทิ้งถ้าแวนเป็นเกรดสามโซบ้านหนึ่งคอลงแถวหลัง
อ๋อตัวนั้น
เทคยูททิ้งมือหนึ่งเปิดสาม หยิบเลเวลฟอร์ม
เทมเปส
หรือคอการ์ดสองต่ำกว่า อ่ะอันนี้ตีเลย
ตัวนี้ทำไม่ได้หรอ
อ่าถ้าแวนเคยลงลงสนามด้วยความสามารถห้ามคอ normal unit
อ๋อตัวนั้น
มังกรสกิน
อ่ะยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม อันนี้โอกาสเลย
หนึ่งจอทิกเกอร์จั่วหนึ่ง
ดาเมจเช็คฮิวอยู่ได้ฟังให้แวน
เอา
อืม
เลเวลเดส
เทมเปส
แถวหน้าบวกห้าพัน
โง่
ว้าว
ของดี
เซกวาน่ามี เลเวลเดสลงเอาตัวเองเข้าโซปรับได้เป็นหนึ่ง
ได้เป็นหนึ่งก็
ลบหนึ่ง โอเค
อ่ะเต็มเปตี สิบแปด
สิบแปดตอนนี้แวนสองหมื่นเพราะได้ฮิวช่วย
ได้ สิบแปดได้เข้า
ขอหนึ่งได
อือฮึ
ได้เดี๋ยวเข้า
ได้เข้า
ก็ท้าทาย
โอเค
สิบห้า
สิบห้าตีข้างอันนี้โนกาจ้า
โอ้ยลืมเลขเอาเถอะลืมไปแล้วช่างมันยี่สิบแปด
อันนี้โอกาส damage check ตัว trigger จั่วหนึ่ง
เฮ้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเค it's my turn
อ่า
จั่ว
นี่ไงที่พี่ที่คุณเชษพูดไว้เขาโม้จริงครับ
ลงพลิก เฮ้ยลงพลิกหมดเลยว่ะ
อืมทิ้ง heal trigger ให้เป็นโนอาจิว่า เทคของเรยูเปิดเจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่เจ็ดเอาบามาด้าขึ้นมือ แล้วก็สับกอง ชึบ ชึบ เทคของจีว่าทิ้งบามาด้า ขุด กาลองไดกับน้องดิสตา ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดีไหมดีไหมขอคิดแป๊บ ถ้าจะตัดตอนนี้ตัดได้แค่ใบเดียวโอเคไม่เป็นไรงั้นเอากาลองไดเนี่ยเดี๋ยว คอส เป็นบาเวน่า เทคกาลองไดบวกอีกห้าพัน
อืม
โอเคสวัสดสองใบ
เอาก่อนเลย
วิทายเกสาม
จะเป็นบวกห้าพัน
ตัวนี้ตัวนี้บวกห้าพันครับ
นี่มา
คอดีไหม โซ จะผมไม่นอ โอเคแค่นี้พอ อันนี้
บวกเท่าไหร่นะบวกไป
บวกอีกแปดพันเพราะว่าเดียวเดียวเดียวเช็ดช่องว่างขีดสี่ช่อง แค่นี้พอ สิบสามบวกแปด สองหนึ่งตีแวนหนึ่งได
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไดเช็คไม่มี
เดอะฟอนต์หาช้าบวกหมื่น
อันนี้สิบแปด สิบแปดตีแวน คาตาบานหนึ่งลุก
อืมสิบแปด
ตอนนี้คือได้เดียวเข้าเพราะว่าได้ฟอนต์ช่วย
อ่ะสองได้สามสาม
ส่งไหนเข้าโอเค เช็คหนึ่งไม่มีเช็คสองไม่มี อันนี้สองหนึ่งเหมือนเดิมหนึ่งได
สองหนึ่ง
ใช่
มันบวกแปดจากช่องว่างใช่ป่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วห้าพันที่ได้จาก
เฮ้ยเออใช่มันต้องสองหกสี่ ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วสองหกตีแบน
สามแปดมิดกันด้วยยุ
ไม่
อายุรับของ
ไม่มีผ่าน
เฮ้ย
ชั่วร้ายมาก
ได้ไอตีแล้วสองนี้ก็ได้ไม่ลดเหรอ
นั่นจั่ว
อืม
ก็ขอแค่เคาน์เตอร์บาร์ก็ก็ปรับได้แล้วพี่
กินได้ตลอด
อ่ะโฆษณาอะไรจวน
อ๋อจะจบการต่อสู้
เราให้มีบาร์ให้
ใช่
เทคยูททิ้งมือ ดูสาม หยิบเทมเพส
โอ้ยครับ
เทค
เห็นพลังมีขายนะครับ
เกตหนึ่ง โซหนึ่ง
<laughs>
คอ
ขายของขายของ หนักเลยกันยืนยืนนานเพื่อ
คอ บ้านหนึ่งดูสาม ไอ้ดูห้าคอหนึ่งใบ คอเซเวน่า
ใส่แยกไว้ดีกว่า มันคนละเทคกับเพอ
โอเค
อ่ะตีเลยสามสาม
สามหมื่นสามเดี๋ยวนะ แดมสามแดมสาม สามหมื่นสามนี่เนาะ
อือฮึ
คิดแป๊บ เช็คตอบตัวเองก่อน โอเค สามหมื่นสามตอนข้างที่ห้อยเอ่ย ข้ายังไม่รวมทิกเกอร์
ยี่แปด อ่าบวกห้าพัน
บอกแล้วบอกแล้ว
อืม ยี่ห้าสามห้า
ยี่แปดกับสามห้า
อืม
โอเคปล่อย
คี
โอเค
อืมคีพลัง
อือ พี จี กับคีทิกเกอร์หนึ่งไม่มีทิกเกอร์สองไม่มี
เลเวลเดส
Tempest มาแล้ว
อืมกดเซเวน่าบวกปรับได้เป็นหนึ่ง เทคเทมเพส
ชอบจัง
ลงเรเวลโดส เลเวลเดสกด อ่าไม่มีขึ้นมือ อย่างนั้นเทค อืม กดเลยก็ได้เทคโซหนึ่ง พันชาร์จหนึ่งบวกห้าพัน มันก็สองหมื่นไปเลย
มีได้ด้วย
อ่ะแวนตี สามหมื่นสามหนึ่งได้ตีแวน
สามเป็นสามหนึ่งด้วย อืมให้ เดี๋ยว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  แต่ข้างตีห้อยเอ่ย
อันนี้สามห้า สามห้าสาม
ตีหนึ่ง
อืมอืมสี่หมื่น
สามห้ากับสี่หมื่น โอเวอร์ โอเวอร์เข้า
อืม
ความลับสวรรค์
ไดกัส ไดกัสโอเค
อืมมือมือมือ
มือตอนนี้มีแปดใบ
อืม งั้นไถ่มือดีกว่ามันก็เยอะสามห้า
หายมือนี่เนาะ ขอคิดแป๊บ อืมกันกันได้แต่ว่าคิดหนักหน่อย เท่าไหร่นะ
สามห้าสามห้า
ยี่สิบแปด สามสามสามแปด แปดสามสามสามแปด อันนี้ตีเท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่น โอเคงั้นเล่นแบบนี้ดีกว่าพี่จี อันนี้ออก
สี่หมื่น
อันนี้ก็พี่จี
อื้อหือจริง
ทิ้งคู่หู
ผ่านเลย
สแตน จั่ว ชุบโฆษณาจั่วหนึ่งคณะบัตรหมื่น ตอนนี้ น่าจะยิงยิงได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าเดี๋ยวคู่แข่งเยอะไป ใช้ของที่ว่า เดี๋ยวนะ ทิ้งเป็นจีว่านี่แหละ พูดอูบาโก้กับน้องลิสตา ชึบ ก็พอเวเลสเป็นบาว ฟ้าหนึ่งโซชาร์จแล้วก็ยิงเจเนเซล จากนั้นสกิลของบาวโซบัสสองใบ วิทายทำหน้าไม่ว่าเธอพี่ ตอนนี้มีเท่าไหร่
สองสี่หกแปดเก้าใบ
เก้าใบ มีเก้าใบ อ่ะอันนี้ออกครอบ มีเก้าใบเลยเหรอ หนานี้ไม่น่ารอดแฮะไม่เป็นไร สามหนึ่งตีแวน
อ้าวเล่นอยู่ สามหนึ่ง สามหนึ่ง อืมอีกสามเอ็ด สามเอ็ดทั้งสองข้างก็ ไม่การ์ดเข้ามา
เฮ้ย
ได้เช็ค ไม่มีได้เช็คคิวคิวได้
โอ้โหย
คิวไปไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิวน้องอาร์คพลังหมื่นโยนให้ฝั่งนี้ ขอหมื่นหน่อย หมื่นโยนให้ฝั่งนี้โอเค
เช็ค ขี้ข่าวแวนการ์ด
เข้าโซ่ จิ้มตัวนี้บวกหมื่น อันนี้ครับนะ สามสาม สามสาม บวกอีกแปดพันเป็นสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง จริงๆไม่ต้องสี่หนึ่งสี่หนึ่งทั้งคู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดปั๊บอันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามปุ๊บสามแปดบวกอีกสามพันเป็นสี่หนึ่ง โอ้สี่หนึ่งเท่ากันถูกปะ
เออใช่แล้วนะ บิดให้มันงง
หมื่นนิดหน่อยหมื่นนิดหน่อย
เออ
อ่ะ สี่หนึ่งหนึ่งได
ไปไหมสี่หนึ่งเท่ากันได้ไงได้หนึ่งทิก
เพราะว่าตอนแรกอ่ะมัน
ทิกทิกให้ใครตั้งมันจะสี่หนึ่งเท่ากันได้ไงหนึ่งทิกแค่
ที่ให้ฝั่งนี้
เออ
แล้วก็ไอ้นี่เอาใช้ skill ตัวนี้เข้า soul แล้วก็จิ้มตัวนี้บวกอีกหมื่น
อ๋อโอเค
จิ้มเข้ากันถูกปะ
นี่ไง
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งไร
ใช่
ห้าสาม
ห้าสาม
หิด
หก ใช่มิด เช็คไม่มี อันนี้เท่ากัน สี่หนึ่ง
ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีได
อืม สี่สาม
ป้องกัน
ผ่าน
ป้องกันด้วยรายการ
ตัวนั้นอะไรจน อืม เทคยุทธทิ้งสี่สาม คอเมเปิล
อือหือ
เฮ้ยตาย
เผลอสับ
นอนยกคอหลังคน อ่าเอาไงดีครับจัดเผลอหลับเอาไง
หืม เดี๋ยวทราบ
เออ
อะไรดีนะมันเป็นแมทเป็นแมทสอบซ้อม
แต่ว่าผมจะคอนี่อยู่แล้วมัน
เปิดห้า
มันเปิดห้าแล้วไอ้สามใบนั้นคนไม่เจอไงไอ้สองใบที่เหลือ
แล้วก็สับต่อ
อื
เอาไง
ม เอ้ย
อ่ะพี่สับกองมันนี้ก็ได้
อืมตรง
พี่สับกองนะ
ให้เขาจับให้เขาสับ ให้เขาจุ่มกองให้
โอ
เฮ้ย้สลิปแพงนะพี่
อ่ะชไนเซล
ไอเซล
บ้านหนึ่งหัวห้าพัน เปิดทับสามเอ้ยทับห้า หยิบเลเวลฟอร์ม หรือหยิบยูทดิอันนี้ต้องหยิบหยิบยูท
หยิบหยิบขึ้นมือ
หยิบ เทมเพลส
เทมเพส
สับกองอันนี้สับ
อืม เหรอมือเท่าไหร่นะ
ตอนนี้มือเหลือหกใบ damage สี่
เทมเพลสต่อ อืม
เอาไม่ได้พี่ไม่ใช่เอาเลย
อ่ะเป็นไปละ
Tempest
โอ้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 
อันนี้เขายิงสลิปตัวเองนะครับไม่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 เป็นไร
ขอไม่ได้แล้ว
โอเค
เนี่ยจำเทคผิดอีกแล้วดิ อ่า
เช่นก่อนหน้านี้ผมก็เอาเกรดหนึ่งไอเกรดไอเกรดหนึ่งบูทหมื่นลงแล้วไหลเกรดหนึ่งกัน
ไม่ไม่กดเทคไอ้นี่ไป
สารภาพบาปนะ
ตอนเกรดสองกดเทคไอ้นี่ไปไงแล้วกดคอจำได้อยู่
ตอนผมได้เกรดหนึ่งผมก็คอยตัวด้านหลังนั่นเหมือนแหละ สารภาพบาปนี่
อ่ะ ตี
อันนี้สามเอ็ด
สามเอ็ด
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ต้องการแดมด้วย โอเคปล่อยดีกว่าขี้มาตาย
หิวหิวกัน
ฮิวฮิวได้
พลังให้เมเปิล
โอเค damage check ไม่มี
อืม ดูเดส เทมเปส ดูท็อปสอง
เกรดศูนย์กับ
เกตสามไปใต้กอง
โอเค
เทค เทมเปสเอ้ยเทคตัวหลังโซบัสหนึ่ง วิชาตัวเองหงายแดมบวกแวนบวกห้าพัน มือเท่าไหร่นะอีกที
มือหกใบ
สามหมื่นแวนปัดอีกห้าพัน
สามหมื่นขอสามขอ ขอสองหมื่น นะยี่แปดแล้วก็สามสาม
สามแปด
สามแปด
ไม่มีได้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ ยี่สิบสี่สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืม
เดี๋ยวนะอันนี้สามแปด
ใช่ครับ
สี่สาม
สี่สิบห้า
รุ่นฮิว ตาย
นี่จบละ อ่าเล่นเทคผิดตอนเกรดสองนะ นอนน้อยจำเทคผิด
โอเค
จบเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าขอบคุณอ่าจบแล้วนะครับอ่าขอบคุณ
อันนี้แค่ดองอะเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาเลย
อ่าขอบคุณ
แต่ผมก็อยากจะสารภาพผมคอยด้วยนะเกรดหนึ่ง คุณสารภาพแบบนี้เลย
อ่าขอบคุณทุกคนคนมากมาเล่นให้ดูวันนี้นะครับอ่าสนุกสนานกันไปครับเฮ้ยการที่เปิดจริงใจด้วยนะครับไอ้
ทำ
เย่
เอาไว้เจอกันแมตช์หน้า
คลิปแรกมันต้องลงคลิปแรกมันต้องลง
น่าจะเป็นอะไรยังไงไว้เจอกันนะ แมตช์หน้าเป็นยังไงไว้รอชมกันนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอย่าลืมนะครับ ซี พี ศูนย์ เจ็ด ออกแล้วนะครับเอ้ยกลับหัว
อันนี้อันนี้
เออโอเคคราวหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พี่พี่เขาผมผมผมอะไรใส่